เปิดให้เต็มที่เลยลูกเปิดให้เต็มที่
Mở ra tuyệt đối,
เปิดให้มันยิ่งกว่าเปิดเปิดให้มันยิ่งกว่าเปิดนะให้มันเต็มที่เปิดยิ่งกว่าเปิด
mở mở tuyệt đối,
ไม่ต้องไปสิ
mở rộng hơn cả mở,
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาออกไปสิ
không lấy cả lấy cả không lấy ra luôn đi,
ไม่ใช่ไม่ เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาอยู่แค่ตัวเองไม่เอามัน ทั้งเอาทั้งไม่เอาออกไป
không lấy cả lấy cả không lấy cái mà không lấy ở bản thân, không lấy cả lấy cả không lấy thì hãy sang bên đi,
สิ ก็เป็น มหากรุณา ไปเปิดให้มันเต็มที่หน่อย
hãy mở ra tuyệt đối.
ไม่ใช่ว่ามาสรุปอยู่แค่กายแค่จิตแค่ตัวเอง
Đừng có kết luận giới hạn ở thân, giới hạn ở tâm, giới hạn ở bản
นี่มันก็ไม่ เกิดมหากรุณาแล้ว
Như thế thì không phải là đại từ bi rồi.
ออกไปสิ
Mọi thứ
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วย กันสิ
không lấy cả lấy cả không lấy đi cùng nhau đi mọi thứ.
ทุกสิ่งทุกอย่าง อ่ะ จะได้คลายช่วยหลุดช่วยไปด้วย
Như thế thì giải tỏa giúp, giải thoát giúp nhau.
กัน ดำริที่มันคลายช่วยหลุดช่วยกันใน ดำริเองนี่
Tác ý mà giải tỏa giúp, giải thoát giúp nhau trong tác ý thì hãy tác ý lên liên tục.
ก็ดำริ บ่อยๆหน่อ ย ดำริเศร้าหมองมันเยอะ
Tác ý rầu rĩ nói nhiều.
ดำริที่มัน เศร้าหมองในตัว ดำริมันเยอะ ดำริที่มันทุกข์ในตัว
Cái tác ý mà nó buồn rầu nó nhiều.
ดำริมันก็เยอะนะไอ้ดำริที่มันคลายช่วย หลุดช่วยในดำริ
Tác ý mà nó giải tỏa giúp, giải thoát giúp trong chính tác ý thì hãy tác liên tục lên đi.
เองนี่ก็ดำริ บ่อยๆหน่อยสิ ดำริที่มันเป็นเวรเป็นกรรมเป็น วิบากในดำริเนี่ยมันเยอะแยะมากมาย
Tác ý mà nó là duyên nghiệp chướng, nó vô số lắm ở trong cái luân hồi này.
สังสารวัฏเนี่ย ไอ้ดำริที่มันตรัสรู้ช่วย กันในดำริ
Tác ý mà nó giác ngộ trong chính tác ý hãy liên tục đi.
เองนี่ก็บ่อยๆหน่อย สิ มันจะได้พอตรัสรู้ช่วยสังสารวัฏ ลูก
Giác ngộ giúp luân hồi.
มารอความเป็นพุทธันดร ไม่ได้นะ
Chờ chỉ là Phật kỳ không được.
ความว่าพุทธันดรเนี่ยมันตลอดเวลาตลอดกาลตลอด กาลมันไม่อย่างที่เราคิดไง
Phật kỳ là mọi thời, là mãi mãi, không như là suy nghĩ.
แต่เราคิดน่ะมันยัง เป็นขณะขณะอยู่
Như là chúng ta suy nghĩ nó vẫn còn là từng giai đoạn.
แต่เนื้อหาที่มันไม่มีขอบเขตเนี่ย
Nhưng cốt tử mà nó không có giới hạn,
มันยิ่งกว่าวันเวลาคือมันตลอด
nó vượt ngoài thời gian, nó mãi mãi mọi thời.
ดำริอะไรขึ้นมาก็มันลุล่วงในตัวดำริดำริอะไรขึ้นมามันทะลุทะลวงในดำริไง ดำริที่มันตรัสรู้กันในตัวดำริดำริที่มัน คลายช่วยหลุดช่วยกันในตัวดำริเอง ปุต้นปุต้น
Hãy liên tục, liên tục.
ไม่ใช่ตรงนี้ไงลูกมัน ทุกอย่าง
Không phải là chỗ này đâu con,
ทุกอย่าง
mọi thứ,
ไม่ใช่แค่ตัว เอง
không phải chỉ ở giới hạn bản thân.
ไอ้ไหม้มันทั้งไหม้ถ้าไม่ไหม้นี่ก็ออกไปสิทุกอย่างลูก
Ra luôn
ไปสิ
ra đi,
แล้วมันจะได้มหากรุณาเสถียรกันไปนอกใน
cân bằng nhau
นอกในจะได้เสถียรกันไปมหากรุณา
cân bằng nhau bằng đại từ bi.
มันจะได้ ตรัสรู้ว่าไอ้นอกเหนือติดนอกเหนือหลุดนี่มันยังไง เป็นยังไง ไอ้นอกเหนือติดนอกเหนือหลุดเนี่ย ก็เพราะมันมาจากอะไรมันก็มาจากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอานั่นแหละ
Nó đến từ
ไอ้ตัวเอาเนี่ยมันมาสร้างตัวคอยติดมาสร้างตัวให้หลุดอีกทีนะตัวเอาเนี่ยเรียกว่าสมุทัย ตัณหาเสี้ยมตัวคอยติดตัณหาเสี้ยมตัวคอยหลุดไง ถูกไหม
nó cũng vậy cái cố
ไอ้ที่มันนอกเหนือติดนอกเหนือหลุดนี่มันอย่างไรจะได้ตรัสรู้นะ
giác ngộ
จากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนกันเลยทุกอย่างนอกในนอกใน
ngoài trong ngoài trong
มันจะได้เลิกเห็นแก่ตัว
Như thế thì hết ích
เห็นแก่ตัวก็คือมันอยู่แค่ตัว ถ้ามันอยู่แค่ตัวก็เรียกว่าเห็นแก่ตัว
chỉ hạn hẹp ở trong bản thân
จะอยู่แค่จิตอยู่แค่ดูแค่รู้แค่เห็นอยู่แค่ อินทรียตนะอยู่แค่อะไรก็มันก็เห็นแก่ตัวอยู่แค่นั่นแหละ
Ích kỷ ở cái chỗ giới hạn
จะได้ตรัสรู้ไอ้นอกเหนือติดนอกเหนือหลุดนี่มันก็
vượt ngoài
จากอะไรเล่าก็จากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
từ không lấy cả lấy,
จากไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
từ không cả không cả không,
ดัดจริตติดดัดจริตหลุดกันที่หลังเอง
chỉ là ra vẻ biến ra vẻ.
ไม่เห็นแล้วนะธาตุสี่ดินน้ำลมไฟไม่เห็นมันต้องคอยติดคอยหลุดอะไรในตัวมันเองกรวดสักก้อนหนึ่งหินสักก้อนหนึ่งฮะ มันต้องคอยติดคอยหลุดกันในตัวมันเองหรือเปล่าเล่าก็แสดงว่าวิญญาณเนี่ยมันถูกตัณหาดัดจริต ตัณหามันเรียบเลย ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ต้องงี้ต้องนั้นตัณหามันเสี้ยมจิตวิญญาณ
Tham ái nó xúi quẩy,
มันจึงได้วุ่นวายเพราะว่า
rối xe,
ตัณหามันเสี้ยมอย่างนั้นแหละ
tham ái nó xúi quẩy cho mình.
เหมือนกันเลยทุกอย่างนี่ ถ้าไหม้ลูกก็ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้เหมือนกันทุกอย่าง
Không là không không
ไม่ว่านอกหรือในไม่ว่าในหรือนอก
trong hay ngoài,
จะได้ดับล้างเสถียรกันทั้งหมดเลย
cân bằng nó hết luôn, tắt lửa cân bằng nó hết luôn,
ไม่ใช่ดับเอาใส่ตัวเอง
dập tắt lấy dùng cho bản thân.
เห็นก็ได้เห็นก็เอาเห็นก็นิพพานเห็นแก่นิโรธเห็นแก่วิมุตติ เอาใส่ตัวเองอย่างเดียว
Nirodh, ích kỷ lấy niết bàn, chỉ lấy dùng
แล้วตัณหามันก็หลอกสิ
tham ái nó lừa cho
มันไม่มีมุตจากตัววิมุตติเองไม่รู้จักว่าวิมุตติจริงๆมันไม่มีวิมุตติเองวิมุตติจริงๆมันไม่มีแค่วิมุตติเอง
không có là có cả Nói nó không có cả
ไอ้ความหลุดพ้นจริงๆเนี่ยมันไม่มีแม้กระทั่งความหลุดพ้นเอง ไม่ตรัสรู้หรือ เห็นก็ได้เห็นก็เอา แล้วก็เสียมตัวเอง ให้กระสันอยู่นั่นแหละภาคเพียรอยู่นั่นพยายามอยู่นั่นก็เห็นก็ได้เห็นก็เอา หา ตรัสรู้สรุปดีๆสิการกองมาให้ทุกพุทธันดรอยู่แล้วไงลูก ก็อยากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาสิ ความหลุดพ้นมันไม่ใช่สิ่งเอานิพพานก็ไม่ใช่สิ่งที่จะเอา เอาในสิ่งที่มันไม่เอา
Lấy không cái thứ và không phải là
ไม่มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้นี่ก็เหมือนกันเลยลูกไม่ใช่ว่าตรงไหนตรงไหนตรงอะไรมันไม่ใช่เฉพาะที่เฉพาะทาง แต่มันคือทุกอย่าง
Nó không phải là phục vụ của xu hướng mà nó là mọi thứ.
มันคือทุกอย่าง มันคือทุกอย่างลูก
Nghĩa là mọi thứ.
สัญญาณให้เรื่อยๆหน่อยมันจะเก็บบารมีไว้ทำไมอ่ะ
不断的把这个福报给干嘛要收着这些福报呢？
ซ่อนบารมีเหรอ ทุกอย่างนะเรียนเรื่อยๆหน่อยมันจะได้ไม่อยู่แค่แคทเลย
所有不断的处理，这样子的话，它就不会在你自己身上。
ดำริเรื่อยๆที่ลูกมหาดำริมันก็ตามนั้นแหละเบสิกมหากรุณา
是不断的大悲的，最基本的是大悲的。
อยากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนกันเลยลูก
一样的元素，叫法不要都不要。
เดี๋ยวมันนอกเหนือติดนอกเหนือหลุดไปเอง
这样子就当然看透纸看透放。
จะมาคอยติดคอยหลุดไปให้มันเมื่อยทำไมใช่ไหมแคท
你干嘛要这么去执去放这么
มึงเมื่อยกับพ่อคอยติดคอยหลุดมึงนี่แหละ
累？就是因为刻意的去造作执，造作放。
แคทหลบนี่ เดี๋ยวเทวดาเยอะ อยู่ซ่าไม่ได้เดิน มือไฟหลังแล้วโอ้ย แก่เนี้ยเหรอ เก็บไปทำไมบารมี
收着那福报干什么？
แต่ละคนชอบซ่อนบารมีชอบหวงบารมีเรื่องหวงน้ำหาไหม
每个人都喜欢不舍不得福报，
ซ่อน
就藏着福报
โอ้
干什么呢？
เปิดให้ขนาดนี้แล้วพวกมึงก็ยังจะปิดตัวเองอยู่
都已经帮助你这样彻底的打开，你还要去这么藏着自己？
ให้มันออกตามฝ่ามือด้วยลูกให้มันออกบารมีมันออกตามฝ่ามือไปด้วย
不要从手法当中展开释放出来。
ให้ไปเรื่อยๆ แต่ให้ไปเรื่อยๆลูก
不断不断的指引。
Everything. มหากรุณาเนี่ยมันก็มา จากไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอานี่แหละ
Đại từ bi nó đến từ không lấy cả lấy cả không lấy,
จากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือน กันมันก็จะ
từ không lấy cả lấy cả không lấy giống nhau.
นำมาสู่มหากรุณา ต่อสังสารวัฏ
Vì thế mà nó mới đến hướng đến đại từ bi.
ต่อไปอีก ที่มันหามหากรุณาไม่ได้เพราะมัน คาเอาตัวเองอยู่นั่น
Đại từ bi không được
แหละ
là bởi vì nó vẫn còn mắc kẹt ở nơi bản thân,
อินทรีย์นะครอบอยู่ นั่นแหละ
ở căn, ở giác quan, nó vẫn cứ bao phủ như thế,
เอา ซ้อนอินทรีย์เอาซ้อนยตนะ
không ra khỏi căn, không ra khỏi giác quan.
ก็ทุกอย่างสิ
Hãy mọi thứ đi,
จากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาที่ลูก ดำริ
từ không lấy cả lấy cả không lấy.
แห่งการตรัสรู้ช่วยกันในดำริ
Hãy tác ý của cái sự giác ngộ giúp nhau, hãy liên tục chút
เองบ่อยๆหน่อย ในดำริที่มันมืดในดำริมัน เยอะมาก
tác ý mà nó tối tăm trong tác ý,
ดำริที่วกวนในดำริเยอะ มากดำริที่เป็นเวรเป็นกรรมในตัวดำริมันเยอะมาก
tác ý mà nó luẩn quẩn trong tác ý vô số nhiều.
ไม่ต้องเกรงใจใจตัวเอง นี่ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่เหมือนกันเลยก็
Không cần cả nể tâm của mình, không cả không cả không không giống nhau luôn.
ดำริ สิ
Tác ý lên,
ดำริที่มันตัดกันใน ดำริเอง
tác ý mà nó cắt trong chính tác ý,
อ่ะดำริที่มันจบกันในดำริ เอง
tác ý mà nó kết thúc trong chính tác ý.
ทำไมต้องให้ดำริกับทุกอย่างล่ะ
Tại sao phải cho tác ý mọi thứ?
ก็เนี่ยมันจะล้างตัวเอาให้ลูก
Nó rửa cái lấy cho con.
เอาตัวเองเอากาย เอาจิตดูเอาดูรู้รู้เอารู้เห็นเอาเห็น
Lấy bản thân, lấy thân, lấy tâm, lấy nhìn, biết lấy biết, thấy lấy thấy, nhìn lấy nhìn.
ดำริเอาดำริ
Tác ý lấy tác ý,
คิดเอาคิด
suy nghĩ lấy suy nghĩ,
รูปเอารูปนามเอานาม
sắc lấy sắc, danh lấy danh,
อายตนะเอาซ้อนอายตนะ ก็ตัวเอามันซ้อนเนี่ยก็ได้ล้างไอ้ตัวเอาซ้อน
căn lấy chồng vào căn. Cái lấy chồng vào như thế thì rửa đi cái lấy chồng.
ก็ทุกอย่างสิ
Hãy mọi thứ đi.
พอทุกอย่างก็เริ่มเปิดออกแล้ว ลูกมันเริ่ม
Mọi thứ thì nó đã bắt đầu mở ra.
เปิดออกจากตัวเปิดแล้วนะ
Nó bắt đầu mở ra bỏ cái mở rồi.
จะเริ่มไม่มีขอบเขต ไปมันจะเริ่ม
Nó bắt đầu không có giới hạn.
เปิดออกจากตัวเปิดแล้วทุกอย่างดิ
Hãy mọi thứ đi.
พอจากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาก็เรียบร้อยเลย
Từ không lấy cả lấy cả không lấy liên tục chút đó.
ลูก เปิดยิ่งกว่าเปิด
Mở vượt ngoài mở.
เปิดยิ่งกว่าเปิด
Mở vượt ngoài mở.
แล้วก็บานนี่มันยิ่งกว่าบาน
Giống như nở mà vượt ngoài nở.
เปิดยิ่งกว่าเปิดไงลูก
Mở vượt ngoài mở con.
เนื้อหาตรัสรู้ล้างไปเลยสิ
Cốt tủy giác ngộ rửa luôn đi.
จากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
Từ không lấy cả lấy cả không lấy.
เปิดยิ่งก็เปิด
Mở vượt ngoài mở.
จะได้ไม่มีขอบเขตล้างไป ไล่ล่องรอย
Như thế thì không có giới hạn, rửa đi, vắng dấu vết rửa đi.
ล้างไป มัวแต่จุกอยู่ในตัวเองอยู
Cứ ám ảnh vấp ở trong bản thân.
่ นิ่ง เงียบงันนั่นแหละก็เรียกว่าเห็นแก่ตัว
Đấy gọi là
นิ่งเห็นแก่นิ่งเฉยเห็นแก่เฉย
ích kỷ. Tĩnh lặng ích kỷ, tĩnh lặng thơ, ích kỷ thơ,
จิตเห็น แก่จิตเห็นแก่ตัว
ích kỷ bản thân.
เห็นแก่ตัวที่ไม่ใช่ตัวมัว แต่เห็นแก่ตัว
Ích kỷ bản thân mà không phải là bản thân.
ที่ไม่ใช่ตัวเสียเวลา
Bản thân mà không phải là bản thân lãng phí thời gian.
เสียเวลาสุดๆมัวแต่เห็นแก่ตัวที่มันไม่ใช่ตัว เสียเวลา
Cứ ám ảnh ích kỷ bản thân mà không phải là bản thân.
สุดๆมัวแต่เห็นแก่จิตที่มันไม่ใช่จิต เสียเวลา
Cứ ám ảnh ích kỷ tâm mà không phải là tâm.
สุดๆ เปิดที่มันยิ่งก็เปิดไปสิ
Mở hãy vượt ngoài mở đi.
จากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนกันหมดเลยทุก อย่างลูก
Từ không lấy cả lấy cả không lấy giống nhau hết luôn mọi thứ.
เปิดที่มันยิ่งก็เปิด
Mở mà vượt ngoài mở.
เรียกว่ามันก็ไม่มีขอบเขตไปไม่มี ขอบเขตไปไม่มีขอบเขตไป
Nó không có giới hạn. Không có giới hạn luôn đi, không có giới hạn luôn đi.
อูเปียนอูจี้ไปอูเปียนอูจี้ไปอูเปีย นอูจี้ไป
Không có giới hạn luôn đi, không có giới hạn luôn đi, không có giới hạn luôn đi.
ไม่มีขอบเขตไป
Không có giới hạn luôn đi.
ดำริเรื่อยๆลูก
Tác ý liên tục con.
everything อ่ะ
Mọi thứ
เรื่อยๆมันจะได้ออกไม่งั้นก็จุกอยู่ในตัวเองก็ติดอยู่ในตัว
liên tục. Như thế thì ra. Nếu không thì nó cứ tắc vào trong bản thân.
เองเขาเรียกว่า มันเห็นแก่ตัว
Cứ ích kỷ bản thân,
เห็นแก่กายเห็นแก่จิต มันยังวนเวียนอยู่แค่เนี้ย
ích kỷ thân, ích kỷ tâm. Nó cứ giới hạn ở mỗi thế.
คับแคบไง
Hạn hẹp.
พอคับแคบคุณก็ต้องไปหาท่องเที่ยว
Khi mà hạn hẹp rồi thì bắt đầu đi kiếm để cái nơi đi du lịch để làm cho cái nơi, để đi kiếm cái chỗ mà nó thông thoáng,
เพื่อ หาสิ่งที่มันกว้างขวางยิ่งกว่าตัวคุณเอง เพราะ คุณมาเดี๋ยวคับแคบ ในตัวเอง แต่คุณจะไปหาที่กว้างในโลกธาตุ สังสารวัฏนี้ขนาดไหนคุณก็ยังคับแคบอยู่เหมือนเดิมก็
đi tìm cái nơi rộng rãi.
เพราะ อะไร
Kể cả là đi tìm cái nơi rộng rãi trong cái luân hồi này thì vẫn hạn hẹp như cũ.
ก็มันยังอยู่ กับตัวเองอยู่ อะไรตัณหามันจะหลอกตัวเองไปเรื่อยๆ
Vì thế mà tham ái nó cứ lừa bản thân cho mãi.
ตรงนี้เดี๋ยวนี้ เวลานี้สิ
Tại đây, bây giờ, lúc này,
ทุกอย่างสรุปเลยลูก ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่เหมือนกัน
mọi thứ kết luận luôn. Không cả không cả không không giống nhau.
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนกันเลยทุก อย่าง
Không lấy cả lấy cả không lấy giống nhau luôn mọi thứ.
เดี๋ยวมันก็นอกเหนือติดนอกเหนือหลุดกันไป เองนอก
Rồi nó sẽ tự vượt ngoài dính, vượt ngoài không.
เหนือยึดไม่ยึดกันไปเอง ยึดไม่ยึดเนี่ยมันก็มาจากเอานี่แหละ
Dính không dính nó đến từ lấy.
ตัณหามันเสี้ยมให้เอา
Tham ái nó cứ quẩy cho lấy.
มันก็เลยเกิดการยึดเกิด การเอายึดเอาไม่
Vì thế mà nó sinh sự lấy, sự không lấy, nó sinh sự lấy dính, lấy không lấy lên.
ยึดขึ้นมา ยึดมากแล้วก็ พยายามจะไม่ยึด ยึดจนทุกข์แล้วก็พยายามจะไม่ยึดก็ยังทุกข์ในตัวพยายามที่จะไม่ยึด
Dính nhiều.
อีก
Dính nhiều rồi thì cố gắng để không dính nhưng vẫn còn khổ.
มันก็ ทุกข์ในตัวพยายามที่จะไม่ยึด อีก
Để mà vẫn còn khổ trong cái cố gắng để không dính.
ยึดไป มากๆแล้วก็ทุกข์เพราะตัวยึด
Dính nhiều và rồi khổ bởi cái dính,
แล้วก็พยายาม จะไม่ยึด
và rồi cố gắng không dính,
ไอ้พยายามจะไม่ยึดก็ ทุกข์เพราะ ตัวพยายามจะไม่ยึดอีก
cố gắng không dính, cố gắng thì lại dính vào cái cố gắng không dính tiếp.
ดอนทั้งขึ้นดอนทั้งล่อง
Bị đập
ฟังดีๆ
cả đầu cả cuối.
ฟังในสิ่งที่มัน จบในสิ่งที่ฟัง
Hãy nghe thật tốt, nghe trong cái thứ mà kết thúc trong thứ mà nghe.
ถ้าดำริแบบเราดำริ แบบท่านๆเนี่ยดำริแบบพวกเธอเนี่ย
Nếu mà tác ý theo kiểu chúng ta, tác ý theo kiểu các con,
ก็เรียกมันดำริเวรดำริ กรรม
nó là tác ý duyên, tác ý nghiệp.
เป็นเวรเป็นกรรมในตัวดำริ ดำริมันไม่
Nó là duyên là nghiệp trong cái tác ý.
ตรัสรู้กันในตัวดำริเองดำริมันไม่ล้างตัว ดำริเอง
Tác ý mà nó không rửa chính tác ý,
ดำริมันไม่จบในตัวดำริ
tác ý mà nó không kết thúc trong chính tác ý,
เองมันดำริประเภทเวรกรรม
nó là cái tính chất duyên nghiệp trong tác ý.
ในตัวดำริ ไปเรื่อย
Nó sẽ đi mãi.
วนเวียนไปเรื่อย ดำริที่มันล้างกันในตัว ดำริเอง
Tác ý mà nó rửa trong chính tác ý thì hãy liên tục vào đi.
ก็บ่อยๆนี่ สิ ดำริที่มันจบกันในตัว ดำริเองก็
Tác ý mà nó kết thúc trong chính tác ý hãy liên tục chứ.
บ่อยๆหน่อย ปุต้นปุต้นหน่อย
Hãy liên tục chứ.
เรียนตุ๊บเรียนตุ๊บหน่อย อย่ามัวแต่ดำริเวรดำริกรรม ให้ทั่วดำริ
Đừng có ám ảnh tác ý duyên, tác ý nghiệp trong tác ý.
ก็ไม่สิทุกอย่าง อ่ะ
Hãy không đi mọi thứ.
มันจะได้ไม่แตกต่างไม่เหลื่อม
Như thế thì không khác biệt, không chênh lệch.
ล้ำ หมดความแตกต่าง หมดความเหลื่อม
Hết sự khác biệt, hết sự chênh lệch.
ล้ำ ไม่สิ
Hãy không đi.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
Không cả không cả không không.
เนื้อหาตรัสรู้สรุปเลยสิ
Cốt tủy giác ngộ kết luận luôn đi.
มัวแต่ตามทิฏฐิมัวแต่ ตามความเห็นความหมายก็
Cứ ám ảnh theo tư tưởng, ám ảnh theo quan điểm ý nghĩa, cứ chênh lệch mãi.
เหลื่อมล้ำทาง ใจไปเรื่อย ตัวเองก็ขัดแย้งกันในตัวมันเองตัวเองก็เหลื่อม ล้ำกันในตัวมันเอง
Bản thân thì cũng xung đột trong bản thân,
อยู่ตลอดเวลา ก็
bản thân thì cũng chênh lệch trong bản thân mọi lúc.
มัวแต่ตาม ตัณหาในรู้ตามตัณหาในเห็นตามตัณหาในการนึกการ คิดตามตัณหา
Theo tham ái trong cái nhìn, theo tham ái trong cái biết, theo tham ái trong cái nhớ cái nghĩ,
ในการดำริ ก็เหลื่อม ล้ำกันตลอด ขัด แย้งกันในตัวมันเอง ตลอด
chênh lệch suốt, xung đột trong bản thân mãi.
ก็ไม่สิ
Hãy không đi.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
Không cả không cả không không.
อย่าแค่ไม่
Đừng chỉ mỗi không.
ถ้าไม่ลูกก็ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ ไม่
Nếu không thì con hãy không cả không cả không không.
สลายหมดทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
Giải thể hết luôn cả không cả không không.
ถ้าไม่เอาลูกก็ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
Nếu không lấy thì con hãy không lấy cả lấy cả không lấy.
สลายทั้งตัวเอาสลายทั้งตัวไม่เอา
Giải thể cả cái lấy, giải thể cả cái không lấy.
อย่าแค่ไม่เอา
Đừng chỉ mỗi không lấy.
อย่าแค่เอา
Đừng chỉ mỗi lấy.
แต่แค่ไม่เอาก็ยังเอาอยู่
Giới hạn không lấy vẫn còn lấy,
ก็เอาตัวไม่เอานั่นแหละ
lấy chính cái không lấy ấy.
ถ้าไม่เอาก็ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่ เอาทุกอย่าง
Nếu không lấy thì hãy không lấy cả lấy cả không lấy mọi thứ.
ลูก อย่างเนี้ยมันเป็นดำริที่ ล้างตัวดำริเอง
Như thế này, nó là tác ý rửa chính cái tác ý.
ดำริที่ตรัสรู้กันใน ดำริเอง
Tác ý mà giác ngộ trong chính tác ý.
แล้วมันจะหมดความแตก ต่างไปเอง
Như thế thì hết sự, nó sẽ tự hết sự khác biệt.
หมด ความเหลื่อมล้ำไปเอง
Nó sẽ tự hết sự chênh lệch.
หมดการทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้ง กันในตัวเองไปเอง
Nó sẽ tự hết sự tranh cãi cái cọ xung đột.
หมดการทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันในตัวเองไปเอง
Nó sẽ tự hết sự cái cọ xung đột, tranh cãi ở trong bản thân.
ถ้ามันไม่ทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันในตัวมันเองมันก็ไม่ต้องไปทะเลาะเบาะแว้งขัด แย้งคนอื่น
Nếu mà không tranh luận cái cọ ở trong bản thân thì không cần phải tranh luận cái cọ với người khác.
หรือสรรพสิ่งส รรพธาตุอะไร สรุปแล้วตามตัวเองก็ไม่ได้ ตามอะไรก็ไม่ได้เลย
Kết luận là theo bản thân cũng không được, theo người khác cũng không được.
จากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่ เอาจากไม่
Từ không lấy cả lấy, từ không cả không cả không không.
มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ มันไม่ใช่ว่าตามตัวเองหรือตาม อะไร
Nó không phải là theo bản thân hay là theo cái gì.
ไม่ใช่ว่าต้นไม้ต้นหนึ่งพยายามจะอพยพตามกันไปตรงนั้นตรงนี้ตาม ตรงนี้ตามตรงนั้นมันไม่มีอะไร
Không phải là một cái cây
ตามอะไรหรอกนะ
mà cố gắng để đi theo chỗ này chỗ kia.
กวดสักก้อนหินสักก้อนพยายามจะอพยพตาม นั่นตามนี้มันไม่มีหรอกทุกอย่างนะ
Không phải là một hòn sỏi thì cố gắng để nhảy đi theo cái này cái nọ, không có đâu.
จาก ไม่ยึดมันทั้ง ยึดทั้งไม่ยึดเหมือนกันหมด
Từ không dính cả dính cả không dính giống nhau hết.
หลงทำตัวหลงทำใจ ให้แตกต่างจากสรรพสิ่งสรรพชาติ
Ảo tưởng làm thân, ảo tưởng làm tâm cho nó khác biệt.
ไป ซะเอง
Tự mình.
ตัณหาเป็นผู้เสี่ยม ตัณหาเป็นผู้สร้าง
Tham ái là người xúi quẩy, tham ái là người tạo dựng.
หนทางทั้งหลายก็ตัณหาเป็นผู้สร้าง แล้วก็ตัณหา
Mọi con đường đều là tham ái là người tạo dựng, cho nó đi.
เป็นผู้เดิน แล้วก็ตัณหาก็หลอกตัณหาเองว่า เป็นผู้เข้าถึงเข้าไม่ถึง
Và rồi tham ái lừa chính nó là đạt đến hay không đạt đến.
ตัณหา ก็เป็นผู้หลอกตัณหาเองว่าถึงที่สุดไม่ถึงที่สุด
Tham ái lừa chính tham ái rằng vẫn chưa đến điểm.
แล้วก็ตัณหาเสี่ยมตลอดเวลา
Bị tham ái xúi quẩy mọi lúc.
ดั้งเดิมแท้เนี่ยมันไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มีเอง
Nguyên gốc ban đầu nó không có, ngay cả chính cái không có.
ดั้งเดิมแท้เนี่ยมันไม่มี ทั้งมีทั้งไม่
Nguyên gốc ban đầu nó không có, cả có cả không có.
มี มันไม่เป็น แม้กระทั่งตัวไม่เป็น เอง
Nó không là, ngay cả chính cái không là.
ไม่เป็นทั้งเป็นทั้งไม่เป็น
Không là cả là cả không là.
ฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยไม่ใช่ให้ไปอยากหรือไม่อยากกับอะไร
Vì thế mọi thứ nó không phải là muốn hay không muốn cái gì,
ไม่ใช่ ให้ไปอยากหรือไป ไม่อยากกับอะไร
nó không phải là đi muốn hay đi không muốn cái gì,
ไม่ มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่เหมือนกัน ลูก
không cả không cả không không giống nhau.
ล้างมันทั้งตัวอยากตัวไม่อยาก
Rửa cả cái muốn, rửa cả cái không muốn.
นี่แหละคำว่าทุกอย่าง
Đấy, mọi thứ.
ไม่ได้ให้ไปอยากหรือไม่อยากกับ อะไร
Không phải là cho muốn hay cho không muốn với cái gì.
ล้างมันทั้งหมดน่ะสลายมันทั้งหมดทั้งตัวอยากตัว ไม่อยาก
Rửa hết cả cái muốn, cả cái không muốn.
อะไร ร่วมกันดำริเสียสละดำริ
Cùng với nhau tác ý
การให้การเสียสละก็ดำริ ขอให้
Ai xả ly
มีส่วนในการสละแม้กระทั่งตัวสละเองไปด้วยกันนะทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชั้นทุกภูมิ ขอให้มีส่วนแม้กระทั่งสละแม้กระทั่งตัวสละ เองไปด้วยกันนะ
Xả ly ngay cả những cái
ทุกเหล่าทุกชั้นทุกภูมิ
lừa mọi tầng mọi cõi,
ขอให้มีส่วนใน การสละแม้กระทั่งตัว
xin cho đều có phần
สละเอง
trong bố thí và xả ly ngay cả chính cái,
ไปด้วยกันนะ ทุกหมู่ทุกเหล่า
mọi nhóm mọi hội,
ทุกชั้นทุกภู
mọi tầng mọi cõi
มิ เอาถุงออกสิลูก ถุงเนี่ย ของเยอะก็วางไว้ตรงนั้นแหละหรือว่าวางไว้ตรงนี้แหละ ขอให้มีส่วนในการสละแม้กระทั่งตัวสละเอง
đều có sự xả ly ngay cả chính cái xả ly,
สละแม้กระทั่งตัวสละเอง
xả ly ngay cả chính cái xả ly,
เหมือนกันทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชั้น
giống nhau mọi nhóm mọi hội,
ทุกภู มิ
mọi tầng mọi cõi.
ทำไมจานแปลกๆ
สละแม้กระทั่งตัวสละเอง
Xả ly ngay cả chính cái xả ly.
มหากรุณาทั้งหลายก็มาจากไม่เอามัน ทั้งเอาทั้งไม่เอานี่แหละ
Mọi đại từ bi đều đến từ không lấy cả lấy cả không lấy.
แต่ถ้ามันยังคาตัว เอาคาตัวไม่เอาอยู่
Nhưng nếu mà vẫn còn
เนี่ยมันมหา
vướng mắc vào cái lấy, vướng mắc vào cái không lấy thì đại từ bi không được đâu.
กรุณาไม่ได้ เลย เรียกว่ามันยังมีมลทินแห่งตัณหา
Nó vẫn còn có ô nhiễm
ภาวะอยู่ไหมลูก
của trạng thái tham ái con.
ภาวะตัณหายังเป็นมลทินอยู่เลย เอาไม่เอาเอาไม่ เอาเอาไม่เอา
Đại từ bi vẫn còn có ô nhiễm, lấy không lấy, lấy không lấy, lấy không lấy.
ยัง ลุ่มๆดอนๆอยู่เลยลูก มหากรุณานี่ก็มาจากไม่เอามันทั้งเอาทั้ง
Đại từ bi đến từ không lấy cả lấy cả không lấy.
ไม่เอา เรียบร้อยแล้วเนาะ
Xong rồi.
จากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
Từ không lấy cả lấy cả không lấy.
ขอให้มีส่วน
Xin cho đều có phần
ในการสละแม้กระทั่ง ตัวสละเอ
trong sự xả ly ngay cả chính cái xả ly.
ง ที่เราเดินเนี่ยไปมานี่นั่น พื้นที่วัดเนี่ยมันกว้างนะ แต่ใจเธอต้องกว้างยิ่งกว่าวัดไงกว้างยิ่งกว่าพื้นที่วัด ตรงไหนก็สะอาดสะอ้านหน่อยช่วยปัดกวาดไม่ต้องให้บอก เพราะนั้นตรงนี้ มันไม่ใช่หน้าที่ของคนหนึ่งคนใดแต่มันคือหน้าที่ของ ทุกคน นะอันนี้วันนี้เขาฝากไว้ วัดเนี่ยมันกว้างแต่ใจเธอมันต้องกว้างยิ่งกว่าวัดไง อย่าแค่เป็นผู้อาศัย แต่แค่เป็นผู้อาศัยเนี่ยมันก็จะเหมือนกาฝากที่เกาะต้นไม้กาฝากที่เกาะต้นไม้ไง นะแค่อาศัย นะให้ด้วยอย่าแค่อาศัยให้ความสะอาดให้ความเรียบร้อย
Hãy cho tôi sự giản đơn, hãy cho tôi sự gọn gàng,
ให้ความร่มรื่น
hãy cho tôi sự trật tự,
ให้ความสะดวกให้ความสบายอย่า แค่เป็นผู้อาศัย
cho tôi sự thuận tiện, thuận lợi. Đừng chỉ mỗi là người đến nương nhờ,
ให้ดีนะให้เป็นผู้ให้ด้วย
và hãy là người cho đi nữa.
ไม่กวาดนะมีกันเยอะๆหน่อย
Chổi quét
อย่ามัวแต่เฉิดฉายไปเฉิดฉายมา ซิ่งไปซิ่งมา เสียสละ
hãy xả ly cống hiến,
ให้เป็นผู้ให้ ด้วย
hãy là người cho đi.
อันนี้เขาฝากเอาไว้
Hôm nay ta gửi gắm lại,
นี่ ไม่ใช่แค่ผู้อาศัย ไง
không phải chỉ mỗi là
แต่แค่ผู้อาศัยคุณก็อย่าเหมือนกาฝากที่เกาะ
nương,
ตามต้นไม้
nếu mà chỉ mỗi là người đến nương nhờ thì cũng giống như là cây tầm
ต้นไม้ไหนถ้ากาฝากมันเยอะต้นไม้ นั่นก็ตาย
cái cây nào mà có nhiều tầm gửi
เพราะกาฝากไม่ได้ช่วยอะไรเนี่ย
cái cây tầm gửi chẳng giúp được cái gì,
ก็เอาอย่างเดียว
nó chỉ có bám lấy thôi.
ดังนั้น ให้เป็นผู้ให้
Vì thế hãy là người cho đi,
ความสะอาดทุกที่ทุกแห่ง
hãy làm cho thật sạch sẽ ở những nơi chốn.
ปัดกวาดใบไม้ นี่นั่นโน่นขยะก็แยกขยะดีๆไปที่เผาที่อะไร
Hãy quét đường, quét lá hay là dọn dẹp rác cho thật tốt ở trên con đường.
ถนนหนทาง อาศัย เดินทุก วันทุกวีก็สะอาด ไม่กวาดก็หัดจับมาปัดมากวาดตรงนั้นตรงนี้ที่มันมีอะไรที่มัน
Hãy đem chổi đi quét nếu mà thấy chỗ này chỗ kia mà nó không sạch sẽ.
ไม่เรียบร้อย ไม่ร่มรื่นไม่ร่มเย็น ทุกที่ทุกแห่ง
Mọi chỗ.
โอเคเนาะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะ
Bắt đầu từ hôm nay trở đi nhé.
เดี๋ยววันที่23จะจัดงานสำคัญ ขึ้น ช่วงเดือนนี้แล้วก็เดือนต่อไป3 เดือนเนี่ยจะมี งานที่สำคัญสำคัญกับพื้นที่แห่งนี้ หลายๆอย่างผู้คนจะมารวมกัน เยอะนะดีๆฝากไว้ เพราะว่าหลวงพ่อก็เปิดแล้วหลวงพ่อปิดมานานแล้วนะ อ่านมานานแล้วเปิดแล้ว